มีทาวี เจียวหด โอ้ย
อยากโดนเหรออยากโดนอยากโดนเตะอยากโดนเตะ อยากโดนไอ้อ้วนทำเตะ
อ้วนเม
<laughs>
กูลูกรักอาจารย์เว้ยทำไม
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ยาอ่อนไอ้เหี้ย
ไอ้มันด่ามึงก่อนไอ้เหี้ยมันด่ามึงก่อนกูเหี้ย
ยาอ่อน
ไอ้เหี้ยบอสมึงดูมันดิเหี้ยมันพานมาหากู
ไอเอโดเสร็จยัง
จอยออนดิสคอร์ด
ไอโดเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
กูช่วยไหม
ฮะ
ไอ้เหี้ยตังเหี้ย
เอาช่วยทำไหม
ฮะ
อะไร อะไร
ฮะ
อะไร ใครใครด่ากูเชี่ยใครเมื่อกี้ใคร
ไอ้ โด
ไอ้เหี้ยทำ
ไอ้ทามไอ้เหี้ย
ไอ้โด
ฮะ ฮะเอ้า
ไอ้เหี้ยมั่วไอ้เหี้ยแม่งด่ากันมั่ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปด่ามึงเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ยดีไม่ลืมเลย เออไอ้บอสไอ้บอส ไอ้ไอ้ไอ้ตังมันถามว่าใครด่าใครด่ามันใช่ไหมมันอยู่ดีทั้งที่มันเป็นคนด่ามันเสือกโยนให้กูว่าไอ้โดด่า
นินทาอะไร ตัง
เหี้ยอะไร หีหีหีเหี้ยอะไร
ไอ้โดมเองชอบเว้ยว่าไอ้โดมชอบเว้ย
อ่า ไอ้เนี่ย เกมที่มึงให้กูโหลด
เฮ้ยโอ้ยโอ้
กูเท
มึงจะอมไม่กับเหี้ยอะไรวะ
อาตัง
มึงพูดใหม่ดิกูฟังมึงไม่รู้เรื่องไอโดมันอมไม่อ่ะไอ้เหี้ย
ตีปากเลยอีเหี้ยนี่
ไอ้โดมหัวเราะเหมือนเหมือน
แม่งหมา
ไอ้เหี้ย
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 หมีก่อน
ล
เย็ดเย็ดเอาเอาอ่ะเฮ้ย
เนี่ยแล้วว่าไม่ดีว่ามึงจะให้กูทำยังไงกับเรื่องที่มึงยังไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมมึงทำไม่ได้อย่างเขาไอ้ที่มึงเล่นน่ะจำเอาไว้จะคิดว่ามึงก็ไม่เป็นไรสนุกใช่ไหมไอ้ที่มึงแล้วว่าเปล่า
หุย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  ชูแขนด้วยหุย
เออ
อย่าเลยเดี๋ยวอายแต่กูไม่รู้เป็นอะไรแต่ที่แน่ๆกูให้มึงทายว่าถ้ากูพูดแล้วใครจะอาย
ไอโดเขาเกมไอเหี้ย
เอ้าไอ้สัตว์มึงจะไงกูเพิ่งเข้าเกมไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ส่งในแชทแล้วอ่ะโค้ดอ่ะ
ปกติเป็นปกติ
เลือกเอเชียด้วย
ก็ไปยืน ไอ้ห่ากูเลยจะกดเข้าเกมมึงก็มาเล่น
น้อยจอยโอ้ย
เล่นยังไงวะ
เออ
ต้องทำอะไรอ่ะ
เออก็เล่นอย่างนี้แหละ
เอาไอ้เหี้ยกูถามไอ้ตังค์ไม่ไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อ
อ๋อ เยซีอ๋อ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 
เอ้ย เอาไปเอ้ยเกมนี้มันว่ะแป๊บนึงนะไอ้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 ไทม์ดูนี่
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เมื่อกี้มันโดนกระทืบ
นิ่งนิ่งนิ่งอยู่นิ่งนิ่งไอ้ไทม์
เฮ้ยใครใครอะไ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 รเอ้ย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 
เชี่ย ตัด เชี่ย เชี่ย
อุ้ยอุ้ย
เชี่ยเชี่ยมึงเชี่ยอะไร
กูจะต่อยไอ้เหี้ยตัวสองห้าหกอ่ะสองห้าต่อย
อ๋อ ไอ้เหี้ยโซ่ประพันกันมั่วเฮ้ยกูต้องอยู่ตรงกลางเหี้ยมึงเลิกตบกันดิ
เดินมาเดินมา
แม่งตบ ตบหัวมึงในชีวิตจริงก็เนี่ยโดไอ้เหี้ย
เหี้ยโดย เออเออ ไอ้เหี้ยอ้วน พอก่อนไอ้สัตว์
เหมือนโดนตบ
เหี้ย
โกรธเหมือนโดนตบในชีวิตจริงกูต้องอยู่ตรงกลางเลยเฮ้ยไอ้
หนีดิหนีดิ
ไอ้เนี่ย ใครมันติดวะ
กูเนี่ย
เหี้ยโด
เอ้ยเอ้ย
วิ่งดิฝั่งซ้ายไอ้เหี้ยฝั่งซ้าย
ไอ้เหี้ยมึงจะไปไหนกันเรา
อันนี้ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เดินเลยสัตว์
อ๋อมึงดึงดูไปทำไมโอ้โอ้
กูต้องอยู่ตรงกลางโอ้ ผ่านเหี้ยตามเลย
เหี้ยดึงอยู่นั่นแหละ
เหมือนเล่น backroom อ่ะมันอยู่นู่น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 
เฮ้ยเดี๋ยว ว่าเรามา
แล้วมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
เรามา
มันอยู่ด้านหลัง
อันนี้มานี่เดินมาเดินมาเดิน
เนี่ยมันอยู่ด้านหลังอ่ะมันวิ่งมาแล้วนะ เฮ้ยประตูอยู่ทางนู้นทางที่มันวิ่งมาไอ้ควายเอ้ย
เดินมาเดินมา เดินมาเดินมาเราต้องไปฝั่งนี้
ไอ้บ้าไอ้เหี้ย ทางออกมันอยู่ฝั่งนู้นมันวิ่งตามตูดมันมันก็วิ่งดิเหี้ยมึงเป็นหัวหน้าภาษาอะไรวะ
กูรู้กูรู้แต่ว่าวิ่งเร็ว
รู้เหี้ยอะไรกูวิ่งดิ เนี่ยไอ้
นี่ไงมันไป
มึงมึงให้คนหลังท้ายนำมึงเต็มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยดู
ไอ้เหี้ยโดนหลังท้าย
ตีเลย
เนี่ยทางออกอยู่นู้นไอ้ควายเอ้ย
หมดแรงมึงเบาก่อนไอโดน้ำดิ เดินช้าๆหน่อย
ไอ้ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้โดแม่งวิ่งนำ
วิ่ง วิ่ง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 
เนี่ยทางออกเนี่ยโอ้ ไอ้ควายจะไม่กลับไปไอ้สัตว์ อ้าว
อะไรอ่ะ อ้าว
อ้าวใครมันกด E อ่ะ
อ้าว
เปิดอ่าโอ้โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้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 
อ้าว
อ่ะ
แล้วกูตาย
ไอ้กดอา
อ้าว
มึงเข้าประตูเหรอ
ไม่ได้เข้า
ยังไม่ได้เข้าเลยยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กด
มึงไปกดตรงนี้กดตรงนี้
โอ้ยเหี้ย วิ่ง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 
มึงต้องวิ่งดิ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันดักอยู่นั่น
ลบลบไปก่อนพอก่อนพอก่อนชาร์จชาร์จอันนี้ก่อนชาร์จวิ่งก่อน
หลบนี่ก่อน
ปิดไฟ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 
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเว้ย
เดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึงนะเฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าเรา
เอฟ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 
มึงไม่ปิดไฟล่ะ
เอฟ
<laughs> พวกมึง เอาเอาไอ้ท้ามอีกเหี้ย
เดี๋ยว มึงมึงตามกูมานิดนึง
กูบอกให้แอบ กูบอกให้
มึงเดินมานิดนึง บอกให้มึงเดินมาดิไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ย
ยี่กูก็เดินไปอยู่ดิไอ้สัส
เอาก็นำไม่ดี
มามามาวิ่งวิ่ง
เออ
วิ่งวิ่ง
ยี่อย่ามาเดินยึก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 
มันตีกูอะ
เอาใครตี เนี่ย
checkpoint
ยังไม่ตีมึงเลย
กระโดด
เดินไป
กระโดดพอพอพอ
เดินไปดิ
อย่า เอ้ยเอ้ย ไอ้ที่ตามมึงอ่ะ
มึงมั่วกันน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้บ้า ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ใครมันลังทายมามันดึงสู้เนี่ยเอา เอากูตรงกลางไอ้ไทม์นำมึงต้องเร็วนะไทม์มึงอย่าต่อนะ
อาดาดึงสองสาม
เอา
เดินมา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 
ไปพอพอ
เดี๋ยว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 ปึ๊บ
ไปไป
ปึ๊บ
เฮ้ย ไอ้ที่ถามมึงอ่ะ
ไอ้ดาวไอ้ดาว
ด้วย
มึงมึงดูความเป็นไปได้สองตัวหลังด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเล่นอวกาศปะ
ปีต้องทำ
แป๊บนึงขอดูไอ้ไทม์ดิมันจะโชว์โง่อีกสักรอบไหม
อ่ะ
ไม่เหลือ
อ่ะ
โง่อยู่แล้ว
หนึ่งสอง
อ่าค่อยๆ
เฮ้ย
เอาเดินตามตามตามนะตามนะ
เอานะ
อันนี้เร็วอันนี้เร็วไอ้ทามไอ้เหี้ย
ปึ๊บ กู มันให้เอาสมุดมาวางตอนนี้กูได้หนึ่งเล่มแล้ว
มึงหาจากไหนทำ
อ่าสมุดมันจะอยู่
เฮ้ย เฮีย
อะไร
เฮีย เฮีย
เออ
โดนเหี้ยอะไร
ไม่ใช่ไอ้เฮียเนี่ยลอกเลียนแบบกู
ของกูสีขาว
มึงผีฟ้ามึงไปเปลี่ยนกดเลือกตัว
เออ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
อ่าคนที่มีไฟฉาย
กูบอกแล้ว
คนที่มีไฟ
ไอโดมีไฟฉายนำมาเลย
อ้าว
อ้าวก็ไอ้ไทม์เด็
เหี้ย
ทิ้งเลยดูกูตายก็ตายจบจบ
ห้อง
อะไร ทำไมกูตื่นเต้นตลอดเวลาไอ้ที่นี่
โอ้ยหยอกหยอก
ถือไฟฉายไปดิ
กำลังเข้าใกล้เองเฮ้ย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 ถอยถอย
อย่าบังดิ
กูรู้แล้วแผ่นที่กูถือคืออะไร คือ
ทำไมอ่ะ
ที่สแกนเอเลี่ยน แหละมึงต้องตรงไปเว้ย กูไปหาพวก อ้าวตาย
ออกเกมเลย
อย่าพึ่ง ไปตายก่อนเผื่อมันเกิดใหม่
แม่งอะ